ค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ รักแท้ของคุณนะ รักแท้ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีสำหรับคนที่ได้เข้ามาเจอหรือว่าผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเข้ามาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงว่าพลังงานจากคลิปนี้นะคะ พลังงานจากไพ่เนาะ เขาส่งสารถึงคุณนะคะ ขอดูค่ะว่ารักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวนกขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานรักแท้ของคุณกัน พลังงานของเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คือคุณกำลังจะมีโชคทางการเงินก็ได้นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะ พลังงานของการที่แบบคนที่มีโชคเนาะได้เจอคนที่ใช่นะคะ หรือมีโอกาสได้เจอรักแรกพบก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยมีโชคมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เงินก้อนใหญ่เนาะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ พลังงานของคุณอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ ดูดีนะ เป็นคนที่ดูมั่นคง ดูน่าเชื่อถือนะ ความรักของคุณเนี่ยที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยบอบช้ำมานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ในเรื่องของหัวใจเนาะ แล้วก็นกรู้สึกว่าในบางท่านบางคนนะคะ ก็คืออาจจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์เป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าก็ได้เหมือนกันเนาะ นี่เป็นพลังงานของคุณนะ สี่ดาบ บางคนอยู่ในช่วงของการที่แบบเหนื่อยมามากแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะพักใจนะคะ พักกายเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยนะ เหมือนกับว่าต้องการเวลาในการพักนะคะ พักผ่อนนะ รีแลกซ์ แล้วก็เอ่ออยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเหนื่อยกับความรักแล้วก็ได้นะ พลังงานของคุณอะเหนื่อยนะคะ หรือบางคนก็คือโสด โสดแบบพักใจก่อนนะคะ อืมขอดูรักแท้ของคุณนะคะ พลังงานรักแท้ที่คุณจะได้เจอนะคะ หรือว่าคุณเจอแล้วก็ได้นะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของความรัก อ่า ที่แบบเขาห่วงแหนคุณนะคะ รักแท้ของคุณเนี่ย เขาจะพึงพอใจในความเป็นคุณทั้งหมดนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เขาหลงไหลในความเป็นคุณนะคะ เขาพึงพอใจในความเป็นคุณ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบมีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามามากๆเหมือนกันเนาะ เขาจะห่วงแหนคุณนะคะ คนคนนี้ รักแท้ของคุณเนี่ย เขาก็เป็นคนโสดที่แบบมีสถานะที่เอ่อ เพียบพร้อมนะคะ ดูดีอยู่ในจุดที่ใครก็สนใจเขานะคะ เขามีตัวเลือก เขามีทางเลือก นกว่าได้เจอกันแล้วนะคะสำหรับบางคนนะไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีการได้เริ่มต้น ได้เริ่มต้นแล้วนะคะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ Temperance เป็นความรักที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะ แล้วก็ อยู่ห่างไกลกันได้นะคะ มีเรื่องของระยะทางระยะห่างแน่นอนเลยอะสำหรับคนคนนี้นะคะ เขาเป็นชาวธาตุดินได้พฤษภกันมังกร ชาวธนู ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ นกมองว่าเขาเป็นคนที่ดูแบบมีไฟมากๆในการทำงานในการใช้ชีวิตนะคะ หรือมีความปรารถนาคุณมากๆอะถ้าอยู่ไกลกันเขาก็พร้อมมากๆเลยที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ อืม มีความ crazy คุณมากเนาะไพ่ The Star นะคะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้หรือตัวคุณเองนะคะ เขาหลงไหลในความเป็นคุณนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้นกรู้สึกว่าตัวเขาเองอะคาดหวังนะ เขาคาดหวัง ในความสัมพันธ์นี้มีความคลั่งไคล้คุณมากๆค่ะ ไพ่หนึ่งดาบ เขาจะชัดเจนมากๆนะ เป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนเขาแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ เป็นการที่แบบพิสูจน์ตัวเองก็ได้นะคะ หรือทำให้คุณเห็นนะนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เหมือนเนี่ยแบบอยากพิชิตใจคุณก็ได้เนาะ อืม พลังงานชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ ไพ่สามถ้วยเจอกันผ่านเพื่อนผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์ผ่านโลกออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ นกรู้สึกว่า เอ่อ เขาอยากเจอคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกันในเวลานี้ เขาก็อยากเจอ เขาจะมาเจอคุณเร็วมากนะคะ คนคนนี้จะไม่นานจะไม่ช้านะ เขาจะเป็นคนที่ action นะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะ เขารู้สึกอย่างไร เขาก็จะแสดงออกแบบนั้น เขาก็จะพูดจะสื่อสารออกมา ค่อนข้างเป็นคนที่ตรงแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ ไพ่แปดไม้เขาอยากพัฒนาอยู่แล้วนะคะ รักแท้ของคุณเนี่ย เจอกันผ่านงานได้ด้วยนะคะ เขาอาจจะเก่งในเรื่องของการสื่อสารหรือทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้ เขา เขาจะเข้าหาคุณมากๆเลยคนคนนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนนะ อยากพัฒนา เขาเป็นคนที่ดูแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเขาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณน่ะ เขาก็จะแบบแสดงออกแบบนั้นเลยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณ เขาก็มีวุฒิภาวะดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูมีความน่าเชื่อถือนะ หรือเขาอาจจะแบบอายุเยอะกว่าคุณไปมากๆเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับบางคนนะ มีศาสนาวัฒนธรรมที่แตกต่างกันได้นะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ก็ได้ นกมองว่าคนคนนี้เขาเขาจริงจังนะ อืม ไพ่ Tower เขาจะเข้ามาสั่นคลอนหัวใจคุณนะคะ นกบอกเลยว่า อย่างบางคนเนี่ยอาจจะยังแบบรู้สึกว่าเออไม่พร้อมเนาะอยู่กับตัวเองไปก่อนกลัวกับความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนคนนี้ทำให้คุณแบบ สะเทือนได้เลยอะเขา เขาทำให้คุณรู้สึกได้อะนะ เขาด้วยด้วยความกล้าด้วยความมั่นใจด้วยความที่แบบ เขาเป็นคนที่แบบ มีความตั้งใจเนาะอย่างเช่น ถ้าเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบชัดเจนมากนะคะแน่วแน่มุ่งมั่นนะคุณอาจจะเห็นตรงนี้ของเขานะคะ นะคุณก็หวั่นไหวนะนกมองว่าคนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการเดินทางด้านภาษาได้นะคะเป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะหรือเป็นนักเดินทางก็ได้คนที่แบบบุคลิกดีดูดีนะคะมีความเป็นผู้นำรักสุขภาพอะไรแบบนี้ ขอดูค่ะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรคะ พลังงานชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเขาจะมามอบความรักให้กับคุณค่ะ นกมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ จะเปิดใจคุณได้อย่างที่บอกเลยว่าเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอย่างมากนะคะ นะ เขาจะเข้าหาคุณแม้ว่าคุณจะแบบ อาจจะรู้สึกกลัวนะคะยังมีกำแพงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบใจเย็นนะที่จะ ให้เวลาคุณนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ ไพ่ห้าดาบอืมขอดูซิ Justice ห้าดาบคืออะไรคะ อืม อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณเองด้วยก็ได้นะคะที่แบบถอดใจไปละในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเคยจบเคยพังมานะคะ เคยจบเคยพังทางความรักมานะไพ่สิบดาบไม่ใช่เล่นๆนะคะเจ็บนะคะเจ็บหนักจริงๆนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณทั้งคู่มีพลังงานแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนกมองว่า คุณทั้งคู่อ่ะ เหมือนกับว่าได้เจอนะได้เจอคนที่ใช่แล้วเหมือนได้ตามหากันจนเจออะนะคะคุณและเขาเนี่ยอาจจะผ่านการที่แบบ ได้เรียนรู้ได้เติบโตทางความรักมาแล้วนะคะทำให้ ให้คำตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนว่าความรักแบบไหนที่เป็นความรักที่ใช่สำหรับคุณนะคะนกมองว่า เหมือนเป็นข่าวดีของกันและกันนะคะแล้วก็ คุณทั้งคู่เจอกันก็เป็นความสุขของกันและกันด้วยนะคะทำให้ชีวิตเนี่ยแบบ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะนกมองว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นใหม่ทางความรักที่ดีนะคะถ้าเกิดคุณมีอดีตเขาก็มีอดีตที่เจ็บปวดอย่างเงี้ย เนาะก็เป็นการ เริ่มต้นใหม่ที่แบบสดชื่นในหัวใจมากๆนะคะ ทั้งคุณและเขาเนาะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยได้นะคะ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นพลังงานความรักนะคะ รักแท้ที่คุณจะได้เจอนะ นะ เป็นข่าวดีนะคะ คุณก็จะรู้สึกโชคดีที่ได้เจอคนคนนี้และเขาก็เหมือนกันนะคะ รู้สึกโชคดีที่มีคุณเข้ามาในชีวิตของเขาเช่นกันค่ะ รักแท้ของคุณจะเป็นอะไรที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็อยู่เคียงข้างกันนะ มีความสุขร่วมกัน เป็นอะไรที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองนะคะ เกื้อกูลกันมากๆนะคะ ดวงของคุณและเขา แล้วก็ดูแบบเป็นความรักที่ทรงพลังมากๆ อบอุ่นในหัวใจเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ support ช่องของเราทุกๆช่องทางเลยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ